สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมือง และกระแสข่าวต่างๆ และสำหรับใน อี พี นี้จะนำเสนอข่าวในหัวข้อ คิมจองอึนยังไม่ตาย สื่อโสมแดงเผยภาพตัดริบบิ้น เปิดโรงงาน น้องสาวก็มา วันที่ สอง พฤษภาคม บี บี ซี รายงานว่า นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ กลับมาปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ วัน หลังมีกระแสข่าวลือทั่วโลก ที่ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของนายคิม สำนักข่าวกลางเกาหลี เค ซี เอ็น เอ กระบอกเสียงรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานว่า นายคิมพร้อมเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคน รวมถึงน้องสาว อย่างนางสาวคิมโยจอง น้องสาวผู้นำ ปรากฏตัวในพิธีเปิดโรงงานปุ๋ย เขตทางเหนือของกรุงพยองยัง ท่ามกลางประชาชนที่ต่างเปล่งเสียงชัยโยอย่างกึกก้อง ต่อผู้นำสูงสุดสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ได้เผยแพร่ภาพนายคิม ขณะตัดริบบิ้นด้านนอกโรงงานดังกล่าว เมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม นายคิมกล่าวว่า รู้สึกพอใจกับระบบการผลิตของโรงงานนี้ และยกย่องเป็นสิ่งสนับสนุนความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมเคมี และการผลิตอาหารของประเทศ นายคิมปรากฏตัวผ่านสื่อทางเกาหลีเหนือครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ก่อนไม่ปรากฏตัวอีกโดยเฉพาะเนื่องในฉลองวันเกิด หนึ่งร้อยห้า ปีของนายคิมอิลซอง ผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ซึ่งเป็นพิธียิ่งใหญ่สุดของประเทศ นายคิมจะเยือนหลุมฝังศพของปู่ทุกปี ไม่เคยพลาด โดยนำมาสื่อกระแสข่าวลือจาก Daily เอ็น เค เว็บไซต์ผู้แปรพักเกาหลีเหนือ ที่อ้างแหล่งข่าวว่า นายคิมมีปัญหาโรคหัวใจรุมเร้า ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเมื่อปีก่อนแต่อาการทรุดลง เนื่องจากเยือนเทือกเขาแพตตูหลายครั้ง ต่อมาสื่อสหรัฐอเมริกาอย่าง ซี เอ็น เอ็น ก็ได้รายงานว่า นายคิมได้เข้ารับการผ่าตัดหัวใจจนอาการสาหัส แต่รัฐบาลเกาหลีใต้และสำนักข่าวกรองของจีนออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐอเมริกากล่าวถึงการปรากฏตัวของนายคิมอีกครั้งว่ายังไม่แสดงความเห็นใดๆและที่ผ่านมานายคิมเคยไม่ปรากฏตัวนานถึง สี่สิบ วัน เมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งสุดท้ายเข้าร่วมชมคอนเสิร์ต ก่อนกลับมาปรากฏตัวกลางเดือนตุลาคมของปีเดียวกันในสภาพถือไม้เท้า สื่อทางการเกาหลีเหนือไม่เคยรายงานว่าผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนืออยู่ที่ไหน แต่สำนักข่าวกรองเกาหลีใต้กล่าวว่า นายคิมอาจเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าซ้าย เนื่องด้วยปัญหาถุงน้ำดีหรือซีส หลังจากนั้นไม่นานโลกโซเชียลก็ได้ฮือฮาจับผิดภาพถ่ายของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ จากกรณีที่สำนักข่าวหุ้นไทยอนฮับของเกาหลีใต้ รายงานอ้าง เค ซี เอ็น เอ สื่อทางการของเกาหลีเหนือที่มีการเผยแพร่ภาพประธานาธิบดีเกาหลีเหนือหรือคิมจองอึนเป็นประธานการตัดริบบิ้นในพิธีเปิดโรงงานปุ๋ยแห่งใหม่ที่เมืองซันชอนในจังหวัดพยอนยังใต้ทำให้โลกโซเชียลตั้งคำถามว่าเป็นรูปเก่าหรือรูปใหม่หากสังเกตดีๆก็จะพบว่าป้ายพิธีเปิดโรงงานปุ๋ยแห่งใหม่เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันยี่สิบ ทำให้เข้าใจว่าเป็นภาพใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ พร้อมกับการติดแฮชแท็กคิมจองอึนในทวิตเตอร์เพื่อแจ้งข่าวอย่างใกล้ชิด ในเรื่องเดียวกันนี้เว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจก็ได้นำเสนอข่าวสยบข่าวลือคิมจองอึนดอดส่งข้อความถึงประธานาธิบดีซีเรีย โดยสื่อเกาหลีจัดจำหน่ายคิมจองอึนส่งข้อความถึงประธานาธิบดีซีเรียสยบข่าวลือ นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีได้รับข้อความตอบกลับจากการบุกโจมตีอิรักอาซาสของซีเรียหลังจากที่ผู้นำประเทศแดงได้ส่งข้อความไปแสดงความยินดีในประเทศของซีเรียจากการเปิดเผยของสื่อทางการเกาหลีเหนือโดยสำนักข่าวกลางของเกาหลี เค ซี เอ็น เอ รายงานว่าข้อความที่นายคิมจองอึนได้รับจากการเป็นผู้นำเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่นายอันอัสซาดได้แสดงความขอบคุณนายคิมที่ส่งข้อความไปแสดงความยินดีและอวยพรในโอกาสวันชาติของซีเรียรายงานจากสื่อโสมแดงระบุด้วยว่าผู้นำยังได้แสดงความเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะแข็งแกร่งขึ้นเช่นเดียวกับผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองชาตินอกจากนี้ผู้นำซีเรียยังได้แสดงความยินดีต่อนายคิมโดยสำนักข่าวซินหัวได้รายงานว่า เค ซี เอ็น เอ ระบุได้ว่าก่อนหน้านี้นายคิมจองอึนได้ส่งข้อความถึงนายอันอัสซาดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเพื่อขอบคุณนายอันอัสซาดที่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีวันคล้ายวันเกิดของปู่นายคิมการรายงานข่าวจากสื่อโสมแดงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งที่วันดังกล่าวถือเป็นวันที่มีความสำคัญมากที่สุดของประเทศอีกทั้งยังไม่แสดงตัวในสื่อของประเทศอีกด้วย และข่าวก่อนหน้านี้ เกาหลีเหนือแปรพักตร์มั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิมจองอึนตายแล้ว วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ เดลี่เมล ของอังกฤษ รายงานโดยอ้างคำให้สัมภาษณ์ของนายจีซองโฮ ชาวเกาหลีเหนือ ซึ่งแปรพักตร์ยืนยันว่าตัวเองได้รับการแจ้งข่าวมาแล้วว่า นายคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ เสียชีวิตไปตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว หลังการผ่าตัดเพื่อการแก้ไขปัญหาเส้นเลือดใหญ่ ท่ามกลางข่าวลือสะพัดไปทั่วโลก หลังจากผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ วัย สามสิบหก ปีรายนี้ ไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณชน มาตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาทั้งนี้ นายจีบอกกับสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีได้ว่า นางคิมโยจอง น้องสาวของคิมจองอึน อยู่ในลำดับที่จะได้รับตำแหน่งผู้นำสูงสุดของประเทศ แทนผู้เป็นพี่ชาย แต่ย้ำด้วยว่าเกาหลีเหนือกำลังเกิดปัญหาแทรกซ้อนขึ้น ในกระบวนการการสืบทอดอำนาจอยู่ในเวลานี้ นายจีซึ่งเคยได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสสหน้าใหม่ในสภาผู้แทนราษฎรของเกาหลีใต้เมื่อไม่นานมานี้เป็นคนล่าสุดที่ออกมายืนยันการเสียชีวิตของนายคิมจองอึน โดยระบุว่าตนสงสัยมาตลอดว่านายคิมจองอึนจะอดทนกับการผ่าตัดได้นานสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ได้รับการแจ้งให้ทราบแล้วว่าผู้นำเกาหลีเหนือเสียชีวิตไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว เรื่องนี้แม้จะไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่ามีความเป็นไปได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกาหลีเหนือในเวลานี้กำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่กับการสืบทอดอำนาจ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ ว่าเกาหลีเหนือจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเปิดเผยต่อสาธารณะ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญระบุว่านางคิมโยจอง ผู้เป็นน้องสาวมีโอกาสมากที่สุดที่จะได้รับตำแหน่งนี้ อย่างไรก็ตามผู้แปรพักตร์อื่นๆ รวมทั้งนายอีซุนฮี ซึ่งหนีออกมาจากเกาหลีเหนือเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนยืนยันว่าเพิ่งโทรศัพท์พูดคุยกับน้องสาวและหลานสาวในเกาหลีเหนือเมื่อเช้าวันเดียวกันนี้ ทั้งสองคนยังไม่รู้เรื่องข่าวลือนี้เลยแม้แต่น้อย ในส่วนนี้เว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจก็ได้นำเสนอข่าว คิมโยจองว่าที่ผู้นำหญิงคนแรกของเกาหลีเหนือจะเป็นได้จริงหรือไม่ขณะนี้ทั่วโลกกำลังรอฟังข่าวคราวของคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ หลังมีรายงานว่าเขาป่วยหนักและยังไม่ชัดเจนว่าขณะนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ท่ามกลางการวิเคราะห์ว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนต่อไป สำหรับตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในเวลานี้คือคิมโยจอง น้องสาวที่สนิทที่สุดของคิมจองอึน และผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าทรงอำนาจที่สุดในเกาหลีเหนือ ความจริงแล้ว คิมโยจองถูกวางตัวให้สืบทอดตำแหน่งผู้นำพรรคแรงงานเกาหลีเหนือ แต่ตามธรรมเนียมซึ่งไม่ยอมรับให้ผู้หญิงปกครองประเทศ จึงอาจทำให้เธอไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำหญิงคนแรกของเกาหลีเหนือได้นับตั้งแต่มีการก่อตั้งระบอบคอมมิวนิสต์ในเกาหลีเหนือเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เกาหลีเหนือผ่านการปกครองโดยชายสามคน คือ คิมอิลซุง ผู้ก่อตั้งประเทศ ต่อมาคือคิมจองอิล ลูกชายของคิมอิลซุง และคิมจองอึน ลูกชายของคิมจองอิล หลานปู่คิมอิลซุง หลังมีรายงานข่าวว่า คิมจองอึนป่วยหนักมีการคาดการณ์ว่าคิมโยจอง น้องสาวที่สนิทที่สุดของคิมจองอึน จะได้รับไม้ต่อตำแหน่งผู้นำสูงสุดจากพี่ชาย อย่างไรก็ตามลัทธิขงจื้อ ซึ่งได้ฝังรากลึกในสังคมเกาหลีเหนือ ทำให้ชาวเกาหลีเหนือยึดถือเรื่องลำดับชนชั้น และเป็นสังคมชายเป็นใหญ่ เมื่อได้ผสมเข้ากับระบอบปกครองแบบเผด็จการ เลยยิ่งทำให้ผู้หญิงมีสถานะไม่ต่างจากทาสรับใช้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คิมโยจองจะได้รับการพิจารณาให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญอีกส่วนมองว่าการที่เธอจะขึ้นสู่อำนาจนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับนักวิเคราะห์ชองซองชางนักวิเคราะห์จากสถาบันเซจองในเกาหลีใต้ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ พี ว่าในหมู่อภิชนผู้ทรงอำนาจคิมโยจองมีโอกาสที่จะสืบทอดอำนาจมากที่สุดผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของซูมีเทอรี่อดีตนักวิเคราะห์ด้านเกาหลีเหนือของ ซี ไอ เอ เผยกับ The New Yorker ว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นการให้คิมโยจองสืบทอดตำแหน่งต่อจากพี่ชายน่าจะสมเหตุสมผลมากที่สุด นักวิเคราะห์รายนี้แสดงความคิดเห็นอีกว่าการตั้งคำถามว่าชนชั้นในเกาหลีเหนือจะยอมรับผู้หญิงในฐานะผู้นำสูงสุดหรือไม่นั้นถือเป็นคำถามปลายเปิดแต่จะเป็นเรื่องที่ยากกว่าหากพวกเขาต้องทำใจยอมรับผู้นำที่เป็นคนนอกตระกูลคิมขณะที่อีกทฤษฎีมองว่าคิมจองอึนควรจะต้องมีผู้สืบทอดตำแหน่งเผื่อกรณีฉุกเฉินโดยให้คิมโยจองทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการจนกว่าลูกชายของคิมจองอึนซึ่งมีรายงานว่ามีอายุเพียงสิบปีพร้อมทำงานหน้าที่แทนพ่อ โดยหน้าที่ของผู้สำเร็จราชการคือการปกครองประเทศชั่วคราวเพื่อรอส่งผ่านภาระหน้าที่ให้กับผู้สืบทอดอำนาจตัวจริงที่ยังอยู่ในวัยเยาว์สำหรับคิมโยจองเธอเป็นน้องสาวคนเล็กสุดของคิมจองอึนและเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของคิมจองอิลที่เกิดขึ้นกับโคยองฮุยนักเต้นเชื้อสายญี่ปุ่นโดยคิมโยจองกับคิมจองอึนนั้นมีแม่คนเดียวกัน มีรายงานข่าวว่าคิมจองอิลมีลูกทั้งหมดเจ็ดคนจากภรรยาสี่คนโดยในครอบครัวดูเหมือนว่าคิมโยจองกับคิมจองอึนจะสนิทกันมากที่สุดในช่วงต้นปี สองพันสอง ขณะที่คิมโยจองอายุประมาณ สิบสาม ปี เธอได้แสดงความสนใจในเรื่องการเมืองและใฝ่ฝันจะสานต่องานด้านการเมืองในเกาหลีเหนือแหล่งข่าวที่เคยทำงานให้คิมจองอิลบอกว่าเขารักลูกสาวคนนี้มากและมักชมว่าเธอฉลาดชีวิตส่วนตัวของคิมโยจองมักไม่ค่อยปรากฏตามสื่อแม้แต่อายุที่แท้จริงของเธอก็ยังคงเป็นความลับแต่หลายคนเชื่อว่าเธออายุน้อยกว่าพี่ชายประมาณสี่ปีสื่อเกาหลีใต้และญี่ปุ่นรายงานว่าเธอแต่งงานกับลูกชายของโชยองแฮประธานคณะกรรมการกลางและประธานคณะกรรมการประจำสภาประชาชนสูงสุดเกาหลีเหนือแต่บางคนก็บอกว่าสามีของเธออาจเป็นหลานชายของโชยองแฮ ส่วนบางสื่อรายงานว่าเธอมีลูกอายุ สามถึงสี่ ปีเพราะตอนที่ปรากฏตัวในโอลิมปิกฤดูหนาวในปี สองพันสิบแปด ที่เกาหลีใต้เธอดูเหมือนคนท้องอ่อนๆหรือไม่ก็เพิ่งคลอดแต่ก็มีบางสื่อที่รายงานว่าเธอยังไม่แต่งงานและไม่มีบุตรชายจนถึงตอนนี้จึงไม่มีการยืนยันว่าเธอแต่งงานแล้วหรือไม่